สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาเรียนกันในเรื่องวิวัฒนาการนะคะหรือว่า evolution นะคะก็คือวิวัฒนาการนั่นเองนะคะวิวัฒนาการคืออะไรนักเรียนวิวัฒนาการนะคะมันเป็น เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตนะคะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านรูปร่างสรีระหรือว่าพฤติกรรมต่างๆนะคะซึ่งทำให้เกิดความแปรผันทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตแล้วก็สามารถที่จะนำไปสู่ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตได้นะคะเพราะว่าอาจจะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทีละนิดทีละนิดเนี่ยทุกคนพอมันสะสมไปเรื่อยๆนะคะจนแบบเพียงพอแล้วอะแบบค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดทีละนิด ก็เลยอาจจะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ขึ้นได้นะคะและนั่นก็คือทำให้เกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ มากันที่นะคะทฤษฎีเกี่ยวกับวิวัฒนาการนะคะทุกคนถามว่าทฤษฎีเกี่ยวกับวิวัฒนาการเนี่ยมีใครที่สำคัญสำคัญบ้างบุคคลท่านแรกเลยนะคะที่เขาเหมือนกับเป็นคนแรกที่ มีความเชื่อนะคะว่า มีแนวคิดว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมคือไม่ได้แบบเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นตลอดบุคคลท่านแรกก็คือชองลามาร์กนะคะเป็นบุคคลท่านต่อมานะคะบุคคลที่มีความสำคัญมากๆนะคะและถือว่าเป็นบิดาแห่งวิวัฒนาการนั่นก็คือใครคะคือชาญดาวินนะคะทุกคนชาญดาวินเนี่ยเขาได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาหรือว่าพ่อใช่ไหมบิดาแห่งวิวัฒนาการเนาะเขาเป็นใครเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะว่าดาวินเขาเป็นใครทุกคนแล้วก็ทฤษฎีในปัจจุบันนะคะที่ได้รับการยอมรับเนี่ยเราเรียกว่า synthetic theory หรือว่า neo Darwinism เห็นไหมมีคำว่าดาวินด้วยคือเหมือนเป็นทฤษฎี ที่ผสมระหว่างความคิดของดาวินกับ เขาเรียกว่า พันธุศาสตร์นะคะวิชาพันธุศาสตร์เข้าด้วยกัน นะคะ และทฤษฎีที่3นะคะทฤษฎีที่ใช้ในปัจจุบันก็คือทฤษฎี แบบสังเคราะห์นะคะ synthetic theory หรือว่า neo Darwinism นะคะทุกคน แนวคิดแรกนะคะแนวคิดของลามาร์กหรือว่าทฤษฎีของลามาร์กนี่แหละก็คือเขาเสนอ กฎมา2ข้อนะคะข้อแรกนะคะเราเรียกว่ากฎการใช้และไม่ใช้ law of use and disuse คือเขาบอกว่าอวัยวะอะไรที่แบบใช้บ่อยๆทุกคนมันก็จะมีแนวโน้มที่มันจะเจริญขนาดขยายขนาดขยายขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอารมณ์แบบ ใหญ่ยาวขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมส่วนอะไรที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ทุกคนถ้ามีแล้วไม่ค่อยได้ใช้มันก็อาจจะเสื่อมหายไปนี่คือกฎข้อแรกนะคะของลามาร์กนะคะกฎข้อที่2กฎการถ่ายทอดลักษณะที่เกิดขึ้นใหม่เขาบอกว่า คือลักษณะที่แบบเกิดขึ้นมาใหม่จากที่มันเป็นผลมาจากกฎข้อแรกทุกคนสมมติว่าอวัยวะอะไรที่แบบ อยู่ๆก็ขยายขนาดใหญ่ขึ้นใช่ไหมทีนี้ อวัยวะนั้นอ่ะมันก็สามารถที่จะถ่ายทอดนะคะ ไปสู่รุ่นต่อๆไปได้ทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นกฎข้อที่2ของลามาร์คนั่นเองซึ่งลามาร์คเขาก็ได้อธิบายแนวคิดนะคะของเขาเนี่ย กับยีราฟก็คือเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย ยีราฟอะมีแต่ยีราฟคอสั้นนะคะทุกคนแต่ว่า เมื่อแบบคอสั้นใช่ไหมพอกินใบไม้แบบด้านล่างกันหมดแล้วอะก็กินไม่ถึงแล้วไงใช่ไหมก็ต้องทำกันเป็นไงคะเหมือนกับพยายามที่จะยืดค่ะยืดคอตัวเองนะคะพยายามที่จะยืดคอไปยืดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนจนทำให้คอเขาอะแบบ ยาวขึ้นคอเขานี่คือยีราฟนะคะทุกคนเหมือนกับว่าพอยืดเรื่อยๆก็ยาวขึ้นส่วนตัวไหนที่แบบ ไม่สามารถที่จะแบบ ปรับเปลี่ยนเนาะเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะยืดคอไปได้ก็ตายไปแล้วตัวที่ยืดคอได้เนี่ยคอที่ยืดขึ้นมาแล้วทุกคนที่ยาวขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อไปได้พอรุ่นลูกคอก็ค่อยๆแบบ ยาวขึ้นเรื่อยๆอ่ะยาวไปเรื่อยๆจนกลายมาเป็นแบบยาวคอยาวเป็นเหมือนกับยีราฟในปัจจุบันนี้นะคะ ต่อมานะคะแนวคิดของดาร์วินทุกคนดาร์วินเนี่ยบอกแล้วว่าเขาเป็นบิดาแห่ง วิวัฒนาการใช่ไหมคะทุกคนเขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับเขาหลงใหลในธรรมชาติเขาเป็น คนที่ชอบธรรมชาติมากนะคะหรือว่าเป็นนักธรรมชาติวิทยา ดาร์วินเนี่ยตอนที่เขาอายุ 22 ปีนะคะเขาได้รับการฝากฝังจากศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะคะให้เดินทางไปกับเรือที่เรียกว่าเรือบีเกิลนะคะเนี่ยเรือบีเกิลเหมือนในภาพนะคะทุกคนไปสำรวจภูมิประเทศนะคะบริเวณชายฝั่งทะเลของทวีปอเมริกาใต้นะคะแล้วก็หมู่เกาะ ในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งยังไม่เคยมีใครศึกษานะคะยังไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อนเขาก็ได้นั่งไปกับเรือนี้นะคะในฐานะนักธรรมชาติวิทยาเนาะ อันนี้นะคะเป็นเส้นทางการเดินเรือนะคะก็คือเนี่ยตามลูกศรสีแดงนะคะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะฝั่งนิวซีแลนด์เนี่ยไปเรื่อยๆฝั่งออสเตรเลียนะคะจุดเริ่มต้นไปเรื่อยๆนะคะล่องเรือไปทั้งหมดประมาณ5ปีนะคะทุกคน จุดที่แบบเหมือนกับ เป็นบริเวณที่มีความสำคัญมากๆต่อแนวคิดของดาร์วินนะคะก็คือหมู่เกาะที่เรียกว่าหมู่เกาะกาลาปากอสเฮ้ถูกแล้วทุกคนเล่นอะไรเนี่ยหมู่เกาะกาลาปากอสนะคะเป็นหมู่เกาะที่ เหมือนกับดาร์วินเขาได้เจอสิ่งมีชีวิตหลายชนิดนะคะที่มันไม่เหมือนกับบริเวณชายฝั่งนะคะไม่เหมือนกับบริเวณ อื่นๆเนาะเหมือนอารมณ์แบบว่าเอ๊ะมีแต่เฉพาะในหมู่เกาะนี้นะคะซึ่ง สิ่งที่เขาเจอนะคะ สิ่งที่เขาเจอที่แบบ ทำให้เขาแบบมีแนวคิดจุดประกายขึ้นมาเลยนะคะก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะคะนกฟินช์คนนกฟินช์ที่เขาเจอในหมู่เกาะเนี่ยเขาพบว่ามันมีจะงอยปากตรงปากลักษณะของปากนะคะแตกต่างกันถึง13สปีชีส์นะคะโดยประมาณเนาะเขาบอกว่า13สปีชีส์ซึ่งถามว่าจะงอยปากเนี่ยแตกต่างกันจากอะไรก็คือแตกต่างกันจากอาหารที่นกเนี่ยกินนะคะ ตัวอย่างนะคะทุกคน เห็นไหม นกที่กินพืชนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเห็นเมาส์ไหม นกที่กินพืช plant ตรงนี้เห็นไหมจะงอยปากเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะส่วนนกที่กินแมลงหรือว่า insect ตรงเนี้ยเรียนปากเขาจะเป็นยังไงคะ เหมือนลักษณะจะแบบแคบแล้วก็แหลมนะคะส่วน นกที่กินแคคตัสนะคะนกฟินที่กินแคคตัสเนี่ยเห็นไหมปากเขาจะยาวแล้วก็คมไว้กินไว้แบบกินพืชใช่ไหมที่มันแข็งหน่อยปากก็จะต้องคมหน่อยอย่างเงี้ยคือดาร์วินเห็นว่าเนี่ย นกฟินอะมี ลักษณะของจะงอยปากที่แตกต่างกัน ตั้ง13ชนิดใช่ไหมคะแต่ว่านกที่แบบ บริเวณภาคพื้นนะคะภาคพื้นนะคะบริเวณที่ไม่ใช่แถวเกาะนักเรียนมันก็จะมีปากแค่แบบเดียวอย่างนี้ทีนี้ดาร์วินเขาก็ เริ่มคิดแล้วว่าแสดงว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวนะคะเนื่องจากนกที่อยู่บนเกาะเนี่ย คือถ้ากินสมมติว่าแบบกินอาหารชนิดเดียวกันใช่ไหมอาหารที่มีมันก็มีอยู่อย่างจำกัดดังนั้นก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดทุกคนแล้วทีนี้เหมือนลักษณะ ของปากเนี่ยก็คือเหมือนกับค่อยๆมีการปรับไปตามสิ่งที่นกกินจนทำให้สุดท้ายเนี่ยเกิดเป็นนก ที่มีจะงอยปากแตกต่างกันถึง13สปีชีส์แล้วก็กินอาหารแตกต่างกันเพื่อทำให้เขาสามารถที่จะอยู่รอด ตามบริเวณเกาะเหล่านี้ได้นะคะ นี่คือเป็น แนวคิดของดาร์วินเขานะคะว่าเนี่ยสิ่งมีชีวิตต้องมีการปรับตัวแน่นอนแนวคิดของดาร์วินนะคะก็นำมาสู่ทฤษฎีนะคะที่เรียกว่าการคัดเลือกโดยธรรมชาติหรือการคัดเลือกทางธรรมชาตินะคะ natural selection นะคะเรียนการคัดเลือกโดยธรรมชาติของดาร์วินก็คือเขาเนี่ยกล่าวว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละรุ่นนะคะจะมีการสืบพันธุ์ให้ลูกจำนวนมากนะคะที่มีลักษณะที่มันมีความแปรผันแตกต่างกันนะคะลูกที่มีลักษณะต่างกันต้องต่อสู้แข่งแย่งสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะซึ่งลูกที่อ่อนแอหรือมีลักษณะที่ไม่เหมาะสมก็จะไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ นะคะก็จะไม่สามารถที่จะสืบทอดใช่ไหมลักษณะทางพันธุกรรมของตัวเองไปยังรุ่นต่อไปได้แต่ว่าลูกตัวไหนที่แบบเป็นผู้ที่แบบแข็งแกร่งนะคะมีลักษณะที่ เหมาะสมนะคะก็จะมีชีวิตอยู่ได้แล้วก็สามารถที่จะเป็นไงคะสืบพันธุ์ใช่ไหมดำรงเผ่าพันธุ์ของตัวเองไว้ได้แล้วก็ มีลูกนะคะในรุ่นลูกเนี่ยก็จะทำให้มีความแตกต่างออกไปจากรุ่นเดิมเนี่ยทีละนิดทีละนิดนะคะซึ่งกระบวนการนี้นะคะจะเกิดขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ต้องใช้เวลาหลายปีนะคะทุกคนไม่ได้แบบเกิดขึ้นในระยะเวลาแบบ5วัน10วันเนาะอาจจะแบบเป็น100ปีด้วยซ้ำนะคะบางอย่างนะแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปจากสิ่งมีชีวิตเดิมนะคะหรือว่าเกิดสปีชีส์ใหม่นั่นเอง นะ หรือโดยสรุปนะคะสรุป ทฤษฎีนะคะการคัดเลือกโดยธรรมชาติของดาร์วินนะคะก็ หลักๆก็คือ4ข้อนะคะก็คือ1สิ่งมีชีวิต นะคะจะมีความแปรผันทางพันธุกรรมก็คือจะมีลักษณะที่มีความหลากหลายนะคะในเหมือนในสปีชีส์เดียวกันในสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะเขาเรียกความแปรผันทางพันธุกรรมแล้วก็ ลักษณะเนี้ยก็สามารถที่จะถ่ายทอดนะคะไปยังรุ่นต่อไปได้ข้อ2นะคะสิ่งมีชีวิตสามารถผลิตลูกออกมานะคะโดยปกติถูกไหมทุกคนเหมือนปลาอย่างเงี้ยนะคะ ไข่วางไข่แล้วก็เกิดลูกออกมาได้เต็มเลยนะคะแต่ว่าลูกนะคะจำนวนลูกที่จะอยู่รอดได้จนถึงตัวเต็มวัยจนถึงวัยเจริญพันธุ์เนี่ยจะมีน้อยกว่าจำนวนลูกที่เกิดมานะคะเนื่องจากนะคะทรัพยากรที่มีอยู่นะคะก็คือมีอยู่อย่างจำกัดใช่ไหมอาหารที่อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีผู้ล่าอีกถูกไหมคะสิ่งมีชีวิต จึงต้องมีการแข่งขันกันคือเหมือนกับมีการแข่งขันกันเพื่อเอาตัวรอดนะคะสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นหรือว่าเหมาะสมที่สุดเท่านั้นนะคะก็จะสามารถที่จะอยู่รอดได้นะคะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติว่าธรรมชาติเป็นตัวที่คัดเลือกสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดนะคะที่มีการปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติมากที่สุดให้อยู่รอดได้ถ้าเหมือนกับเทียบกับปัจจุบันใช่ไหมคะทุกคนก็ เหมือนกับสิ่งที่เราเจออยู่ตอนนี้เหมือนกับเชื้อไวรัส โคโรนาใช่ไหมคะโรคโควิด -19 ตอนนี้ก็เหมือนกับ เนี่ย เป็นการคัดเลือกสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเห็นไหมว่าสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวได้เราต้องมีการใส่แมสล้างมือถูกไหมต้องมีการป้องกันตัวเอง คือสารพัดเลยนะคะมีการต้องไปฉีดวัคซีนเนาะคือสิ่งมีชีวิตที่รู้จักปรับตัวให้ตัวเองอยู่รอดได้ก็จะมีชีวิตอยู่แล้วก็ สามารถที่จะมีลูกใช่ไหมคะสืบทอดลักษณะทางพันธุกรรมของก็เป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะใครที่แข็งแกร่งใครที่ปรับตัวได้ก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่นะคะมีสิทธิ์ที่จะสืบพันธุ์มีลูก ออกมาได้นะคะแต่บอกแล้วว่าไม่ใช่ลูกทุกตัวที่จะอยู่รอดถูกไหมคะเนาะ จากทฤษฎีนะคะของดาร์วินเนี่ยสามารถอธิบายนะคะการที่ยีราฟคอยาวไว้ได้ว่า ในสมัยก่อนคือยีราฟนะคะมีทั้งคอสั้นแล้วก็คอยาวแต่ว่า ก็คือเมื่ออาหารขาดแคลนใช่ไหมก็เหมือนกันคือพออาหารขาดแคลนคือตัวที่คอสั้นก็ไม่สามารถที่จะกินอาหารได้ถึงใช่ไหมก็ค่อยๆค่อยๆตายไปตายไปเนื่องจากการขาดอาหารแต่ว่าตัวไหนที่คอยาวเขาก็สามารถที่จะกินได้แล้วเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้จนถึงวัยเจริญพันธุ์ของเขามีลูก เกิดลูกออกมาลูกก็มีคอยาวเหมือนกับพ่อกับแม่เพราะว่าได้ รับการสืบทอด ลักษณะทางพันธุกรรมมาถูกไหมคะเนาะอันนี้ก็คือเป็นทฤษฎี ของดาร์วินที่อธิบายยีราฟไว้นะคะซึ่งจะต่างกับของลามาร์คลามาร์คบอกว่ายีราฟทุกตัวคือคอสั้นหมดแต่ว่ามีการยืดคอใช่ไหมทุกคนแต่ดาร์วินบอกคือมันมีทั้งคอสั้นคอยาวนั่นแหละแต่ว่าตัวที่คอสั้นคือกินอาหารไม่ถึงเนาะเหมือนกับโดนธรรมชาติคัดเลือกไปว่า คุณไม่ได้ไปต่อแบบคุณคอสั้นคุณกินไม่ถึงแล้วคุณก็ตายไปตัวที่คนที่ได้ไปต่อตัวที่ได้ไปต่อคือตัวที่คอยาวถูกไหม นะคะ ต่อมาทุกคนทฤษฎีที่เป็นทฤษฎีที่ยอมรับกันในปัจจุบันนะคะก็คือทฤษฎีดาร์วินใหม่หรือว่าทฤษฎีวิวัฒนาการสังเคราะห์ Neo-Darwinism หรือ Synthetic Theory ทุกคนเห็นไหม Darwinism ก็คือมาจากชื่อของดาร์วินนั่นแหละทุกคนนะคะก็คือมันเหมือนกับเป็นทฤษฎีที่ผสมผสานระหว่างแนวคิด ทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติของดาร์วินนะคะเอาไปรวมกับหลักพันธุศาสตร์ของเมนเดลนะคะ แล้วก็พันธุศาสตร์สมัยใหม่ก็คือเหมือนกับว่า จากทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติอย่างเดียว อาจจะแบบคือมีน้ำหนักไม่แน่นพอทุกคนแต่ว่าเมื่อเอา พันธุศาสตร์เนี่ยเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะของเมนเดล มาอธิบายด้วยทำให้ทฤษฎีนี้นะคะเป็นทฤษฎีที่น่าเชื่อถือนะคะเพราะว่าเนี่ยความแปรผันทางพันธุกรรมที่เกิดขึ้นนะคะในสิ่งมีชีวิตนะคะคือมันจะเกิดมาจากหนึ่งเลยคือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศซึ่งการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยจะทำให้สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาใหม่เนี่ยมีลักษณะที่ มีความแปรผันมีความหลากหลายแตกต่างไปจากสิ่งมีชีวิตเดิมหรือเราดูง่ายๆว่าขนาดมนุษย์เราเองเห็นไหมเราเป็นคนเหมือนกันแต่ว่ารูปร่างหน้าตาของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นความแปรผันของสิ่งมีชีวิตนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการกลายพันธุ์หรือว่า mutation ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ย มีลักษณะที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะคะนอกจากการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนาะดังนั้นทฤษฎีเนี่ยก็คือเป็นทฤษฎีที่เขายอมรับกันนะคะ ต่อมานะคะหลักฐานในการศึกษาเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะทุกคนก็ได้แก่นะคะ1เลยซากดึกดำบรรพ์หรือว่าฟอสซิลนะคะ2นะคะ comparative anatomy นะคะก็เกี่ยวกับหลักฐานด้านกายวิภาคศาสตร์เปรียบเทียบนะคะ3 comparative embryology นะคะหรือว่าหลักฐานเกี่ยวกับการเจริญและ Embryo เปรียบเทียบนะคะ 4 นะคะ Biogeography ก็คือหลักฐานด้านชีวภูมิศาสตร์นะคะ 5 Molecular Biology นะคะก็คือหลักฐานในด้านชีววิทยาระดับโมเลกุลนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ อย่างแรกเลยเนาะก็คือฟอสซิลหรือว่าซากดึกดำบรรพ์ซากดึกดำบรรพ์คืออะไร ก็คือซากหรือว่ารอยต่างๆนะคะ ร่องรอยต่างๆของสิ่งมีชีวิตที่ยังถูกคงสภาพไว้นะคะ ด้วยการทับถมในชั้นหินหรือว่าอำพันนะคะทุกคน เช่นพวกซากไดโนเสาร์นะคะซากแมลงในอำพันธ์อำพันก็คือเป็นยางไม้นะคะทุกคน หรือว่ารอยสัตว์ที่แบบเป็นรอยเป็นหลุมอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือพวกร่องรอยต่างๆ ซึ่งฟอสซิลที่อยู่ด้านล่างนะคะ ที่พบทางด้านล่างก็จะมีอายุมากกว่าฟอสซิลที่พบทางด้านบนของชั้นหิน แล้วก็ในรูปนะคะ ทุกคนเป็นฟอสซิลของ Archaeopteryx นะคะ ซึ่งเป็นนกโบราณชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขาเชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษของนกนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือจะมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกับนกก็คือมีปีกนะคะ มีปีกเป็นแผงคล้ายนก แต่ว่าในปากเนี่ยจะมีฟันนะคะ มีฟันคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ขาก็มีเกล็ดแล้วก็หางยาวด้วย คือเหมือนกับมีลักษณะคาบเกี่ยวระหว่างนกกับสัตว์เลื้อยคลานอยู่นะคะ อ่ะ สองนะคะ ก็คือหลักฐานทางกายวิภาคเปรียบเทียบนะคะ ก็คือจะเป็นหลักฐาน อันนี้ก็คือจะเป็นด้านกายภาพนะคะ ก็คือจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือโครงสร้างที่เรียกว่า homologous structure นะคะ homologous structure เนี่ยคือเป็นโครงสร้างที่มีต้นกำเนิดเดียวกัน แต่ว่ามีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่นแขนคนปีกค้างคาวปีกนกครีบวาฬนะคะ ขาหน้าของแมว พวกนี้คือต้นกำเนิดนะคะ โครงสร้างของกระดูกคือมาจากจุดเดียวกัน แต่หน้าที่จะแตกต่างกันนะคะ 2ก็คือ analogous structure นะคะ analogous structure เนี่ยเป็นโครงสร้างที่ต้นกำเนิดเนี่ยแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าหน้าที่ของโครงสร้างเนี่ยจะคล้ายกัน เช่นปีกนกกับปีกของแมลงก็คือเอาไว้บินเหมือนกัน ถูกไหมคะ แต่ว่าต้นกำเนิดเนี่ยมาจากที่ต่างกัน ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างเป็น homologous structure นะคะ จะมีบรรพบุรุษที่ใกล้ชิดกันมากกว่าโครงสร้างที่เป็น analogous ก็คือโครงสร้างที่มาจากจุดกำเนิดเดียวกันอะเนาะ สิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างที่มาจากต้นกำเนิดเดียวกันจะมีลักษณะที่ใกล้ชิดกันมากกว่านั่นเองนะคะ 3 นะคะ ก็คือหลักฐานทางชีววิทยาการเจริญและ embryo เปรียบเทียบ อันนี้ทุกคนจะเห็นว่าในรูปนะคะ จะเป็นรูปของ embryo ของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ชนิดต่างๆ อันแรกเลยก็คือปลานะคะเนาะแถวแรกเนี่ยปลานี่ซาลามันเดอร์นะคะ เนี่ยเห็นไหมก็เรียนจะเห็นว่าโครงสร้างตอนแรกในช่วงการเจริญตอนแรกนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกัน คือจะมีหางเห็นไหมมีหางแล้วก็มีช่องเหงือกที่เป็นเนี่ยเป็นซี่ๆตรงนี้นะคะ ก็คือช่องเหงือก อันนี้ก็คือ human นะคะ อันนี้คือคน อันนี้คือกระต่ายทุกคนเห็นไหมคือลักษณะตอนเป็น embryo นะคะ เป็นตัวอ่อนอย่างเงี้ย คือคล้ายกันเลยนะคะ ซึ่ง แต่ว่าพอมีการเจริญเติบโตไปเรื่อยเหมือนเราใช่ไหมหางก็หายไปอย่างเงี้ยนะคะแต่พวกปลาคือยังมีหางอยู่มีลักษณะบางอย่างที่ยังหลงเหลืออยู่จากตอนที่เป็น embryo นะคะซึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีบรรพบุรุษร่วมกันนะคะหรือว่ามีความใกล้ชิดกันเนี่ย จะมีรูปแบบการเจริญเติบโตที่ใกล้เคียงกันเหมือนในรูปก็คือเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมดเลยนะคะ หลักฐานที่4นะคะหลักฐานทางชีวภูมิศาสตร์อันนี้ก็คือจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิตในบริเวณต่างๆนะคะที่ อยู่ในภูมิภาคต่างๆของโลกตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะซึ่งมันเกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกเนี่ยการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกนะคะทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยแยกออกจากกันนะคะแล้วก็มีความจำเพาะในบริเวณต่างๆซึ่งการศึกษาหลักฐานทางด้านชีวภูมิศาสตร์ก็คือเป็นการศึกษาวิวัฒนาการในรูปแบบหนึ่งเช่นกันนะคะทุกคน ต่อมาหลักฐานด้านสุดท้ายนะคะก็คือเป็นหลักฐานด้านชีววิทยาระดับโมเลกุลนะคะ อันเนี้ยนะคะเป็นหลักฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดนะคะทุกคนเป็นหลักฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดเลยเพราะว่าคือจะไปศึกษา เกี่ยวกับ ลำดับเบสที่ DNA นะคะ เนาะมาเปรียบเทียบกันนะคะถ้ามีลำดับเบสหรือว่ามีกรดอะมิโนนะคะเหมือนกันมากก็แสดงว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเนี่ยมีความใกล้ชิดนะคะมีความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการกันมากเช่นกันนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะก็แบบสรุปนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจรับฟังและตั้งใจเรียนกับครูนะคะก็ขอให้โชคดีในการทำข้อสอบนะคะแล้วก็ขอให้ได้เกรดดีๆกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ